อากาศสวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคลิปนี้สายเลยเนาะค่ะ แอดพึ่งกลับจากทำธุระในละเอ็ดไปส่งหลานแล้วก็ไปเฮ็ดธุระให้หลานนำเนาะค่ะ ขออนุญาตบาดคำขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ไปเร็วๆเลยคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบพระคุณค่ะพี่น้องกับขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ อ่า มื้อนี้แอดจะลงรัฐบาลไทย ก่อนอื่นเราไปเบิ่งสถิติเก่าก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องหลายท่านที่ตามแอดก็จะรู้อยู่เนาะค่ะว่าเฮาลงแนวทางแบบใดหนีฝนจนว่าเป็นรอยจังซี่ล่ะค่ะ เด่นบนล่างเฮาว่างงวดที่แล้วหนึ่ง สอง สาม ห้าสิบเจ็ดงวด งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าสิบแปดจะเดินต่อไหมนะคะ ชุดตารางเดินดีห้า หก เจ็ดเนาะค่ะห้า หก เจ็ด อ่าแล้วก็วิ่งรูดสามกับแปดผลออกแปด หก ห้า แปด หก ห้าข้างล่างหก สาม เข้าบนล่างแตกสามตัวงวดที่แล้วนะคะพี่น้อง แตกสามตัวแอดล่องงวดแรกก็คือเข่ากันอ่ารัวๆเลย งวดนี้แอดกระจับเป็นงวดที่สองนะคะ ไปเบิ่งกันว่าของอ่าอันนี้ของเซียนสารคามมีแต่หก หก เจ็ดกับหก แปดไม่มีหก สามกับหก ห้านะคะ ของน้องต้าเก้ากับสี่หลุดเลยไม่มีเนาะเข่าที่ของแอดของเซียนสารคามเข่าจะเด่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งงวดนี้น้ำกันค่ะพี่น้องนะคะ แอดจะเฮ็ดใบสรุปขึ้นมาบ่ทันแท้ๆนะคะ อ่า งวดนี้เลขติดบนล่างเฮาว่างไว้สาม สี่ ห้า ตารางบนล่างเก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ จะสาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่งคือจะวิ่งกันแบบเก่าบอวิ่งรูดหนึ่งกับสองเอางวดนี้แอดเป็นหยังคือจับหนึ่งกับสองอ่าก็คือสูตรนี้อ่าเดินมาสิบห้างวดแล้วยังไม่หลุดเลขเด่นสูตรนี้นะคะแต่แอดเขียนอ่าหนึ่งก้อนกับว่าเป็นหยังอยู่ในสูตรนี้นะคะพี่น้องสิบห้างวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบหกนะคะ จะเดินต่อบอสองกับหนึ่งถ้าเดินเฮาจะลงเลยนะคะ แล้วกะไปเบิ่งเลขติดบนล่างอีกสูตรหนึ่งที่เดินดีอ่าชนเก่ารั่วๆสิมาบ่เก่ากับศูนย์มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องอ่าชนเก้ากับศูนย์อ่าแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็เว้ากันไปตามสเต็ปของงานนะคะอ่าฝ่าวหลายสาวเดียวในสองนาทีหนึ่งค่ะ อยากให้พี่น้องเห็นแนวทางเนาะค่ะจะแดดจักหน่อยหนึ่ง เอ้ยสิแม่นเนาะพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาก็สู้กันจนคักแน่เนาะค่ะ ฝ่าวไลบ่ได้เอาผ้าม่านลงพี่น้องมึงได้เป็นหยังค่ะ ปวดโพ่เนาะชีวิตนะคะ สู้ค่ะพี่น้องชีวิตต้องสู้ เลขติดบนล่างถ้าผ่านงวดนี้เราจะได้ห้าสิบแปดงวดติดที่ยังไม่หลุด เดินดียาวๆ สูตรนี้ก็มีสถิติอยู่เดี๋ยวแอดจะเข้าไปนับออกมาให้เบิ่งไปน้ำกันนะคะ สูตรเลขติดบนล่างนะคะ สูตรตารางบนล่าง อันนี้เป็นเลขติดบนล่างของแอดเนาะค่ะ จะวิ่นกันได้บ่มือนี้ไปรุ่นน้ำกันตอนแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดหนึ่งกับสองชนกันที่เลขหนึ่งที่สูตรตารางบนล่างนะคะ แอดจับก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งห้า สองเก้าสองห้า สามตัวหางเดียวคือเจ็ดหนึ่งสองอ่ะค่ะ เป็นตามาบ่พี่น้องว่า อ่า เฮากับบ่รู้คือกันเนาะว่าสูตรใดสิมา แต่สูตรเลขติดบนล่างนี่ห้าสิบแปดงวดนี้จะเดินต่อบ่ที่ยังไม่หลุดนะคะ ที่ยังไม่หลุดสามสี่ห้างวดนี้ ถามว่าเด่นบ่เด่นทั้งสามตัวค่ะพี่น้อง แต่แอดคือบ่มีสามกับอ่ามีสามกับสี่เพราะว่าสูตรของแอดมันบ่ได้สามกับสี่งวดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเฮาเฮาเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มันคนละวิธีทำไหมค่ะพี่น้องนะคะขันหมู่นี่เด่นแอดคือบ่มีอ่าแต่มันจับเด่นมาจากม้วนนี้อยู่แอดจับเลือกจับเก้ากับห้าใส่หนึ่งกับสองนะคะอ่าสามตัวหางเดียวเจ็ดหนึ่งสองตัดเล่นได้ที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองด้วยนะคะพี่น้องอ่าหนึ่งสองนี่เฮาเน้นตัวนี้เลยหนึ่งสองสองหนึ่งส่วนใหญ่หนึ่งสองมันจะบ่ค่อยออกมันจะออกสองหนึ่งได้ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าออกถ้าออกหนึ่งสองมือนี้ก็มันก็เป็นไปได้สู่แนวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปดูของเซียนสารคามเซียนสารคามงวดนี้ เขาเอาเลขสูตรเลขติดลงน้ำสิวิ่นกันบ่ศูนย์แปดศูนย์เก้าหรือศูนย์ศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์นี่ล่ะ แต่มันก็มีอยู่ในนี่อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าสูตรนี่เดินดีมายาวๆแอดก็บ่ได้จับจักเทียบ่ได้บ่แม่นบ่ได้จับบ่ได้เอาลงให้เบิ่งต่อไปนี้ของเซียนสารคามแอดจะเอาสูตรเด่นเลขติดลงให้นำมันต้องเขียนเลขติดบนล่างอ่าแม่นอยู่ค่ะ ติดบนล่างเซียนสารคามจับศูนย์กับสามค่ะพี่น้องนะคะ จับศูนย์กับสามอ่าหลายท่านที่เคยติดตามเซียนสารคามก็จะเห็นงานของสูตรนี้อยู่เนาะค่ะ ไปดูของน้องต้าค่ะ น้องต้าวันนี้วางเด่นที่ห้ากับเก้า ห้ากับเก้าบ่จับสี่เลยค่ะพี่น้อง มันบ่มีสี่สูตรที่เฮ็ดขึ้นมาของม้วนนี้บ่มีสี่แต่ในเล่มเด่นสี่หลายเด้ค่ะพี่น้องชนสี่รัวๆเลย แต่สูตรม้วนนี้บ่ชนสี่จักเจ้านะคะ แอดก็ต้องเอาไปตามสูตรเก่าข้องเก่าเนาะพี่น้อง เพื่อว่ามันเกิดถ้าเกิดว่าแอดไปตามเลขเด่นอ่าแล้วก็กระแสแห้งพร้อมเลขสี่นะคะ ถ้าม้วนนี้แอดบ่ได้จับถ้าเลขมามันจะเสียดายเสียใจเพราะว่ามันเป็นสูตรดั้งเดิมเนาะค่ะก็เลยต้องจับตามสูตรนี้ไปเลยนะคะพี่น้องมีตัวมักตัวชอบกะ ผ่านได้นะคะพี่น้องอ่าเจ้านี้เคยเข้าเข่าของเฮาเข่าสองหกเข่าสามหกมาแล้วต่อกันมาแล้วเนาะแต่งวดนี้อาจจะหลุดหมดเลยก็ได้ นะคะแอดให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเฮากะจับไปตามแนวทางของสูตรคำนวณเนาะค่ะ น้องต้าจับเด่นที่ห้ากับเก้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ สามตัวห้าเก้าหก ตัดเลนที่หาหกน้ำตัวเก้าน้ำแน่เนาะค่ะพี่น้องห้าเก้า ห้าหก เก้าห้า เก้าหก สูตรนี้ชนกันที่เก้าหก สามสูตรอ่ะบ่แม่นว่าสูตรเดียวออกมาเลยเด้อค่ะพี่น้องแต่ละสูตรแต่ละวิธีทำของแต่ละเจ้าไม่ว่าจะเป็นอาเซียนสารคามแอดจิตหรือว่าน้องต้า มันมีเป็นร้อยสูตรเด้พี่น้องบ่แม่นอาคำอาแอดว่าสูตรหลายเป็นร้อยสูตรบ่แม่นแอดเว้าใหญ่เด้เฮาบ่เก่ง เฮาจึงมีสูตรหลายวิธีทำก็เลยเยอะ เพื่อเฮาจะคิดค้นออกมาว่าอาเอาชนตัวไหนชนคักๆหลุดก็มีค่ะพี่น้องแอดบ่ได้ให้ความหวังว่ามาแน่นอนมาล้านมาแท้ๆ แอดบ่เคยว่าแอดเป็นห่วงพี่ห่วงน้องจับผิดจับถูกอาจจะจับได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแอดจะบ่ฟันธงไปว่ามาแน่นอนหลักประกันล้านเปอร์เซ็นต์บ่เคยมีนะคะ บ่เคยมีแล้วก็เอาเวลาแนวทางเขาจะมีแอดมินทักหาพี่น้องแอดทำงานคนเดียวไม่มีแอดมินเฮาบ่ได้ใหญ่ได้หลายปานนั้นเนาะค่ะพี่น้องมีหยังทักเว้ากับแอดโดยตรงเลยทุกแนวทางที่แอดเอาลงบ่มีกัก ไม่มีเม็ดเดียวสองเม็ดมีเท่าไหร่เอาลงหมดเลยนะคะ บ่ได้ว่าอ่ะกักไว้ให้พี่น้องโทรหานี่เอาพิเศษไปเรียกเก็บเงินอีกบ่มีค่ะ มีเท่าไหร่เททุ่มลงหมดใจเทลงหมดหน้าตักเลย คือใจแอดเนี่ยอยากให้พี่น้องได้ นะคะอยากให้ได้ไม่มีกักมีเท่าไหร่เอาลงให้หมดเพราะฉะนั้นจะมีคนทักหาว่ามีนอกรอบเม็ดเดียวสองเม็ดไม่มีมีเท่าไหร่เอาลงให้หมดเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะสำหรับเฮาจะคิดแบบนั้นที่นี่เลขฝันแอดฝันเห็นผู้ชายคนนี้ยามใดมันจะออกแต่ ไม่หกเก้าก็หกก็อ่าก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เพราะว่าเลขรถเขาน่ะสองศูนย์เก้านะคะ เลขรถของผู้ชายคนนั้นที่แอดฝันนะคะนครบาลแอดนี่ล่ะนะคะ ถ้าถ้าแอดฝันมันจะออก อ่าตัดเลนเอาเด้อพี่น้องอ่าบ่ได้สรุปเลขนะคะพี่น้องก็จับเด่นหมู่นี่ล่ะนะคะ สองศูนย์เก้าทะเบียนรถ ฝัน หกเก้าแอดจะลงไว้ซ้ำนี่ว่าเฮาสรุปบ่ทันเนาะค่ะแอดมาจากร้อยเอ็ด เขาเฮียนได้เปิดประตูเข้าโต๊ะเฮ็ดงานเลยค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ก็หวังว่าจะมาตามนี้เด้อค่ะนะคะ ก็ขอให้เฮงให้ปังเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันอ่าสอบผ่านบนล่างสามตัวแตกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ